สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube และชาว Facebook นะครับ วันนี้มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ บนรถ เพราะว่าเราจะไปอ่าจะไปซื้อของที่ตลาดกันนะครับ เพื่อนๆ โอเค ไปไปตลาดกันดีกว่าเนาะ ไม่พูดเยอะละ รีบไปดีกว่าสายแล้วเนาะ
ของพี่เป็นไม่เร็วๆที่แค่นี้ ยี่สิบจ้า ยังหมดเนาะก็แพ้มันกันแหละ แพ้มันกัน
ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงรถกันแล้วนะครับ หลังจากที่ไปเดินตลาดมา ของดูของ ก็วันนี้ก็ถ่ายให้เพื่อนๆได้ดูที่ตลาดได้นิดเดียวนะครับ เพราะว่าคนมันเยอะนะครับเพื่อนๆอ่า ไปไม่พูดเยอะกันดีกว่ารีบกลับร้านกันเนาะไปทำน้ำซุปขายก๋วยเตี๋ยวกันไป ครับหลังจากที่เราไปเดินตลาดมาเนาะ วันนี้ก็ว่าจะถ่ายให้เพื่อนดูเยอะๆนั่นแหละแต่ที่นี้ไปของ ซื้อของก็ค่อนข้างเยอะนิดนึงนะเพื่อนๆและอีกอย่างหนึ่งคือ คนที่ตลาดเยอะมากเลยครับ เราก็ต้องรีบกลับไปที่ร้านไปทำก๋วยเตี๋ยวรีบไปเปิดร้านดีกว่าเนาะรีบไปขายของดีกว่า แต่ละวันนี่แหละฮะ กิจกรรมของผมผมก็ไปตลาดแล้วก็ กลับมาประมาณนี้แหละครับกลับมาก็ไปเปิดร้าน เรา หลังจากที่หยุดไปหลายวันนะครับเมื่อวานก็เปิดร้านวันแรกก็ถือว่าลูกค้าโอเคนะครับผม ผมก็ ขอขอบคุณ ลูกค้าทุกท่านนะฮะที่มาอุดหนุน แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆ ที่กดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับคลิปของผมนะครับ นายหัวล้าน channel นะครับผม มีอยู่อ่า มีอยู่คลิปเดียวนะครับมีอยู่ชื่อเดียวคือนายหัวล้าน channel นะครับ ส่วนอีกสองช่องที่ผมตั้งไว้คือผมไม่ผมไม่ได้เอ เข้าไปใช้แล้วนะครับ ผมไม่มีช่องสำรองช่องอื่นนะครับเพื่อนๆผมมีอยู่ช่องเดียวเนาะคือช่องในหัวล้าน channel นี่ก็เป็นเส้นทางเดิมๆที่ผมเที่ยวทุกวันนะครับเพื่อนๆซอยแฮปปี้แลนด์นะครับ ผมจะขับมาและขับกลับเส้นนี้ทุกวัน จริงๆแล้วถ้าจะตรงไปถ้าจะแบบว่าถ้าสมมติเรามาจากทางลาดพร้าวร้อยหนึ่งเนาะ เราก็จะสามารถตรงไปที่ โลตัสได้เลยเราไม่ต้องเลี้ยวเข้ามานี้ได้แต่ ที่ผมเลี้ยวเข้ามาเพราะว่า รถมันติดตรงหน้าหน้าห้างน้อมจิตนะเพื่อนๆ ผมเคยตรงไปละเคยเคยตรงไปบ่อยแล้วด้วยแต่มันทีนี้มันรถมันติดเนาะเราก็ต้อง หลีกเลี่ยงเส้นรถติดแต่ก็ยอมอ้อม นิดนึง โอเคครับเพื่อนๆไปเจอกันที่ร้านเนาะ ครับเพื่อนๆแล้วเราก็มาถึงร้านกันไปที่เรียบร้อยเรียบพันแล้วนะครับ นี่นะครับ ถึงร้านแล้ว ก็ภาวนาอย่าให้ฝนตกนะครับวันนี้ ดูท้องฟ้าครับ เอ ไปเราไปขนของลงจากรถแล้วก็เปิดร้านกันดีกว่าเพื่อนๆ เปิดหน้าร้านแล้วนะครับเพื่อนๆ พร้อมขายแล้วครับ ครับเพื่อนๆ ตอนนี้ผมก็กำลังจะจัดร้านกำลังจะทำน้ำซุปนะครับ ก็ อ่าผมมีเรื่องอยากจะคุยหรืออยากจะพูดกับเพื่อนๆอีกนิดนึงนะครับว่า คลิปแต่ละคลิปที่ผมทำลงอ่าทำลง YouTube หรือทำลง Facebook นี่นะครับ ผมก็อยากทำให้เพื่อนๆได้ดูได้ชมกัน อ่าบางคนอาจจะมองว่าไร้สาระ หรือบางคนอาจจะมองว่าทำแต่อะไรที่มันซ้ำๆเดิมๆอืม ผมก็แล้วแต่คนที่จะคิดนะครับ ผมก็ไม่ได้ว่าอะไรแต่ ในการคอมเมนต์ลงไปในคลิปนะครับ ผมอยากจะขอบอกเพื่อนๆว่าผมขอร้องนะ คอมเมนต์ให้มันแบบสุภาพนิดนึงคอมเมนต์ให้มันมีความคิดสร้างสรรค์ มันมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมถ่าย ที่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 ผมถ่ายที่มุกดาหารเนาะ ไปถ่ายที่สะพานไทยลาวมุกดาหารถ่ายสถานที่ท่องเที่ยวเขา ผมก็ทำให้เพื่อนๆได้ดูแล้วมันมีบุคคลคนหนึ่งที่เข้ามาคอมเมนต์นะฮะ เพื่อนๆคนไหน อยากรู้ก็เข้าไปดูในคลิปนี้ได้เลยนะฮะที่ผมถ่ายที่สะพานไทยลาวมุกดาหาร มันจะเห็นคอมเมนต์ของ บุคคลหนึ่งที่เขาคอมเมนต์เข้ามาแบบไม่ไม่สร้างสรรค์เลย คอมเมนต์แบบเสียดสีมากเลยนะฮะ ผมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดอะไรขึ้น ผมสามารถฟ้องคุณได้นะฮะ หรือ ถ้าเกิดอะไรขึ้นอ่าเกี่ยวกับคลิปของผม เพราะด้วยที่ว่าคำพูดหรือคำที่คุณเข้ามาคอมเมนต์ อันนั้นคือผมไม่รับผิดชอบนะครับ ที่ผมถ่ายคือผมถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู มันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของแต่ละจังหวัดเขานะครับ จะคอมเมนต์อะไรออกมาก็ ใช้สมองคิดนิดนึง ให้มันมีความคิดสร้างสรรค์นิดนึงนะครับ อ่า ผมไม่ได้ว่านะฮะ เพื่อนๆที่เข้ามาคอมเมนต์แบบดีๆก็ ก็ถือว่าโอเคนะครับผม ผมก็ขอบคุณมาก แต่บุคคลที่พยายามที่จะกวนเมือง ตั้งโปรไฟล์ขึ้นมาแต่ไม่แบบไม่ใช้รูปตัวเอง ตั้งโปรไฟล์ตั้งช่องขึ้นมา แต่ไม่แสดงไม่แสดงตัวตนนะฮะ เข้ามาคอมเมนต์ แต่ละคลิป ผมก็ไม่รู้ว่าเพื่อนๆที่ทำ YouTube โดนเหมือนผมบ้างไหม อ่า โดนแบบว่าเข้ามาคอมเมนต์แบบเสียหายๆนะครับผม ถ้า คุณไม่เต็มใจดู คุณก็ไม่ต้องดูนะครับผม ผมก็ไม่ได้ว่าอะไร แต่อย่าไปคอมเมนต์แบบนี้นะครับ ผมขอบอกไว้ก่อน ว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมา มันจะเสียหายนะครับ เพราะมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดเขา เพื่อนๆลองเข้าไปดูคลิปนี้ได้นะฮะ แล้วก็เข้าไปดูตรงคอมเมนต์นะครับผม มันจะเห็นอยู่ เพราะว่าถ้าคอมเมนต์เข้ามามันไม่สามารถลบออกได้นะครับเพื่อนๆ โอเคเพื่อนเดี๋ยวผมไปทำน้ำซุปก่อนนะครับ